คลิกขวาเลือกอันล่างสุดนะครับ
อืม
ขวาเลือกล่างสุดแล้วนะ ปุ๊บ ล่างสุดแล้วไงต่อ
แล้วก็
Element
Network
Network อ่ะแล้วไงต่อ
มันจะโดนป๊อปคอร์นไหมเนี่ยเพื่อน
ไม่มีแล้วอ่ะ
อุ้ยบึ้มจริงโดนป๊อปคอร์นจริง
Hey, it's not about a better cherry the the phone and like there in the
ของกูจุน้องชายของกูจ้ะ
meter.
Network แล้วก็เลือกไปที่ Image
อิเมจแล้ว
Refresh ทีหนึ่ง มันก็จะ
เฟสทีหนึ่ง
ไล่ดูมันก็จะขึ้นรูปเยอะ
โอ้โห อย่างเยอะเลยนะ
ๆใช่เด็ มันก็จะเป็นรูปพวกที่มาคอมเมนต์ในรูปอะไรเงี้ย
เยอะไป
วิเกือบโดน
<laughs> จะรูปที่มาคอมเมนต์ก็เยอะไปเปล่าวะ
วิโดนัท คุณคำเลิฟชอบโดนัทไหมครับ
โดนัทอะไรอ่ะ
โดนัทอร่อยๆโดนัทชอบโดนัทอะไรกัน ก็พลเดลิงแม่งอร่อยสุด
เฉยๆพอดลิง
แป้งมันเหนียวๆนุ่มๆอย่างเงี้ยไม่รู้
กูชอบราดที่ราดน้ำตาลข้างบนมันสตรอเบอรี่
น้ำตาลข้างบนเป็นสตรอเบอรี่ด้วย
เอ้ามีตรงไหนเนี่ย
หน้าน้ำตาลก็จะเป็นใสๆไงถ้าราดสตรอเบอรี่ก็จะเป็นสีชมพูไป
เอ๊ โว้ยเอ้ย
อันนั้นอุ้ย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 
น้ำตาลรสสตรอเบอรี่มึงไม่รู้จักเหรอวะ
นี่น้ำตาลสตรอเบอรี่มันจะไปบีได้ยังไงแล้วคุณผู้ชม
ไม่ต้องมีก็ได้เฮีย
อย่างนี้คือเกลียดกันแล้วอาจจะมีความรังเกียจรังกา
จบไป ก็ใช่ไงเกลียดไงเฮียเกลียดไง you know
เกลียดนาคินเนี่ยแหละใช่ปะล่ะ
เกลียดอะไรนะ
เกลียดนาคิน
แล้วใครกลายเป็นสกายวอล์กเกอร์ได้ไงวะเนี่ยสัตว์เอ้ย ธนาคารที่ไม่ชอบดาร์ธเวเดอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่อนาคินงั้นครับเริ่ม MVP ได้เฉยแล้วไม่ทะเลาะกันเองไอ้สัส
เล่นคนเดียวมันเหรอ โธ่ไอเด็กเหี้ยเอ้ย
ทำแล้วเขาไม่ชอบ
หาอะไรกินเนี่ยหิว
อย่ามายุ่งกับน้อนดิ เออ บ้าเปล่าแก อย่ามายุ่งกับเจ๊ ありがとうございますอย่ามายิงเจ้ได้โปรด ได้โปรดทิ้งเกงใน เนื้อ เจ๊จะแค่จะเก็บเม็ดถั่วอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้ยะ ปักนาตกลง auto aim เดี๋ยววะ ต้องเก็บยาคุณคามเลยไม่งั้นไม่น่ารอด เดี๋ยว6 คน ว้าว ป๊อปคอร์น ตัวร้อนป๊อปคอร์นอร่อย บ้าไปแล้ว โอ้ยอย่ายิงไงดิแรงไปเปล่าเพื่อน ต้องตายเพราะป๊อปคอร์นแน่เลยสัตว์เอ้ย ยานี้น่าจะเกิดก่อน Fuck fuck damn it นานี่นานี่ หายไปไหนน้อนหายไปไหน อย่าออกไปนะ แม่งยิงแล้วแม่ง knock back ไปข้างหลังไอ้เสือ damage ไปแค่3